มาดูกัน อันนี้ใช้ไพ่จุดเทียนนะคะ ว่าเจ้ากรรมนายเวรอยากให้คุณทำอะไรให้เขา ก็เป็นหลักความเชื่อคนไทยความเชื่อส่วนตัวนะคะ ว่าทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรกันหมด ดังนั้นมาดูว่าเจ้ากรรมนายเวรอยากให้คุณทำอะไรให้เขา และไพ่ใบนี้นะ ขอไม่ปิดนะ เพราะว่ามันก็เป็นภาพที่ว่าไม่ได้แต่อาจจะ AI จับดังนั้นภาพอันนี้นะ ก็เจ้ากรรมนายเวรอยากให้คุณทำบุญกรวดน้ำไปให้นะ อยากให้คุณอุทิศส่วนกุศลเนี่ยพวกหรือให้คุณเนี่ยไปบริจาคเสื้อผ้า อาหารให้กับ องค์กรหรือมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับผู้ยากไร้นะคะไพ่นี้มันเป็นช่วงโพเพช่วงค่ำ twilight zone ระหว่างกลางคืนกับ ช่วงเย็นนะคะ ที่ใกล้จะกลางคืนเต็มที่แล้ว เจ้ากรรมนายเวรคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำบุญให้ท่านเขาบ่อยๆนะคะ ดังนั้นถ้าคุณตอนนี้ชีวิตของคุณมันติดมันขัด มันทำอะไรมันก็มีแต่ความอึมครึม ไม่ได้รับอะไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักทีนะคะทำอะไรคนเดียวก็ดูแบบยอกแยกยอกแยกไม่ไปไม่ไหวต้องหาตัวช่วยตลอดดังนั้นเนี่ยชีวิตติดขัดอย่างเงี้ย เจ้ากรรมนายเวรอาจจะอยากให้คุณ อุทิศส่วนกุศลทำบุญเมื่อไหร่นะคะ อย่าลืมกรวดน้ำให้เขาทันทีเลย แล้วก็เนี่ยมันเป็นช่วงโพล้เพล้โพล้เพล้นะคะ มันอาจจะแปลว่าบ้านคุณมันไม่ค่อยเปิดไฟก็ได้แล้วทำให้บ้านมันมืดอึมครึมดูแล้วไม่สดชื่น อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ ถ้าถามว่าเจ้ากรรมเนี่ยอันนี้เป็นคนที่